สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์เลยจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว ยืนอยู่นอกบ้านจ้าเพื่อนๆถ่ายรูปหิมะกำลังตกเลยจ้ะตอนนี้ มื้อนี้ก็วันที่2เมษาจ้ะเพื่อนๆที่2เมษาแล้วปกติมันจะหมดไปแล้วเด้อจ้ะหิมะนี่ ก็ยังมีมาอยู่จ้ะเพื่อนๆปกติจะหมดตั้งแต่เดือนกุมภาจ้ะ ปีนี้หิมะมาเลทแท้ เดือนเมษาแล้วยังมีหิมะอยู่จ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ล่ะจ้ะ ปกติเดือนเมษานี่ ไอ้ผักบางอย่างที่เขาแบบว่าเขาอยู่กับความหนาวเขาขึ้นยาวเลยจ้ะเพื่อนๆแต่ปีนี้ยังบ่ทันได้ปลูกอยู่จ้า ปลูกบ่ได้ เพราะว่าอากาศยังหนาวแล้วก็หิมะมาอยู่เรื่อยๆแหมจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ล่ะจ้ะ มาอยู่เรื่อยๆจ้ะหิมะ มึงหิมะ เดือนเมษาจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะดนหรือเปล่านี่เริ่มรู้สึกว่า อ่อนลงแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ย อ่อนลงแล้วเพราะว่าแบบว่า อากาศมันแบบว่ามันบ่ติดลบนะจ้ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบว่า หิมะมันก็แบบมันบ่จับปานใดแหมจ้ะมันตกลงมามันก็มาละลายแหมจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าอากาศติดลบอะ มันจะ ถ้าตกลงดินมันจะแบบจับเป็นก้อนขาวไปเลยแหมจ้ะ แต่นี่มันแบบว่ามันอากาศมันแบบว่ามันอุ่นอยู่แน่นะ30กว่ามันแบบว่ามันบ่ติดลบว่าซั่นเถาะจ้ะ แต่ว่ามันก็ยังมีมาอยู่จ้ะมึงแหน่ล่ะจ้ะ หิมะ บัดอยู่เมืองไทยร้อนแท้เนาะจ้ะเนาะอยู่เมืองไทยแต่ว่าอยู่นี่เด้อจ้ะมึงแหน่ล่ะ อันนี้อยู่ตลอดจ้ะ ฝนคันฝนบ่ตกก็หิมะลงอยู่พอปานนี้แหละจ้ะมึงแหน่พู้นน่ะ ลงบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะนี่ เพิ่งลงได้บ่ทันโดนจ้ะเพื่อนๆก็เริ่มแบบว่าเริ่มสิ ขาวแล้วจ้ะ ผักบางอย่างแม่ทิพย์ก็บ่ได้คลุมพร้อมจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาแบบ มา มารวดเร็วจ้ะบ่ได้มึงคักนะว่าหิมะมาแบบว่า มองออกข้างนอกจั่งรู้ว่ามีหิมะนะจ้ะเพื่อนๆประมาณนั้นน่ะ มึงแหน่ล่ะ พู้นน่ะ เป็นก้อนใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆถ้าอากาศมันเย็นแรงๆอะมันจะจับเป็นก้อนจ้ะ เห็นบ่ ปลิวบัดนี้ เบิ่งหิมะจ้ะเพื่อนๆ ฝนหิมะฝากเพื่อนๆคนไทยจ้ะ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยแหมจ้ะเพื่อนๆส่งหิมะไปให้แบบว่า เพื่อได้ลดความร้อนลงจ้ะเพื่อนๆ สวนผักบางอย่างก็บ่ได้คลุมจ้ะคลุมเป็นบางอย่างบางอย่างก็บ่ได้คลุม เพราะว่าแกมันสิมาบ่แรงนะจ้ะ พยากรณ์อากาศเขาก็บอกอยู่ดอกว่าอาจจะมีหิมะนะแต่ว่าหั้นบ่คิดว่ามันสิมาแรงแหมจ้ะเพื่อนๆก็เลยบ่ได้คลุมผัก เป็นจั่งใดอีกน้อ มันสิได้ปลูกใหม่อีกแล้วมั้งแม่ทิพย์อะ พู้นน่ะ ยังลงหลายอยู่จ้ะ พื้นเริ่มขาวแล้วจ้ะ
Yep. Nice to get that mid-range punch to go in.
So it's a good day for Connor. Steady round here. Not a single bogey on the card as he looks to put away his second Valero Texas Open, his first winning golf tournament and 101 PGA Tour starts since that lone tour win. So check out winning their first two titles at the same event. This group in the last 7 years, K.H. Lee, Robert Streb, Daniel Berger, Justin Thomas, all doing that. First two titles at the same event. So good chance here for Connor to just stretch out a par here at the last.
He's on the downslope, hitting towards water. The green runs away from him. So those are three bad things. Really, it was in a good spot, though. It's not overly difficult, I don't think, this shot. You see all the green.